ต่อหันเลย เออ ซ้อมไว้ ซ้อมไว้ เดี๋ยวหมู่มาซ้อมกัน เดี๋ยวนั้นก่อน ไปโชว์ได้บัด เดี๋ยวตอนรับรางวัลโชว์ได้บัด
อัญชลี วันทา
นั่งท่าเทพ เทพธิดาล่ะ นั่งมาถือ เออ ไปดาบ
อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา
เออ ถือว่าเราซ้อม เดี๋ยวมากัน พร้อมกัน เออ
เกียรติทุกท่าน พวกหนูนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองคำ จะมาท่องสรภัญญ์ เพื่อแสดงมุทิตาสักการะ หลวงพ่อด็อกเตอร์พระมหาเลิศศักดิ์ วุฒิญาโณ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ถือทั้งสามไม้เลย ถือไม้
นะโม
เดี๋ยวตอนมอบ ตอนมอบ เดี๋ยวที่มอบ
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มาลาดวงดอกไ
มาลาดวงดอกไม้ค่า ถือไว้ใจของผู้ บูชาคุณพระพุทธผู้ สูงสุดในโลกา มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ค่า ถือไว้เพื่อบูชา ราธังน้อมนมัสสานาจะมั่นคง มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ค่า ถือไว้เจตจำนง บูชาคุณพระสงฆ์ผู้ มั่นคงในหลักธรรม มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ค่า ถือไว้ใจน้อมนำ ขมาการกระทำกรรม กับบิดามารดร มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ค่า ถือไว้ใจแน่นอน ครูบาอาจารย์สอนเอื้อ อาทรแต่ก่อนมา มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้น้อม ถวายคุณทั้งห้า สักการะบูชาด้วย มาลาบ่วงคานี้ สีชีวิตสิสม เอกอุดม สมควรการ จากห่วงแห่งดวงมารสา การทรงอย่างตรงทาง 14 มิถุนา 2515 สุขยิ่งล้ำ พูดหวานขึ้นสีคำก่อน อาสาฬหบูชา ปีชวดในตอนเช้า พระคุณเจ้าออกยาตรา รับบาตรปวงประชาทาน เกิดมาเป็นมงคล 52 ปีแล้ว ยังเพลิดเพลินในกมล ของเหล่าสาธุชนอย่างยิ่งยนเป็นสุขใจ เข้าใกล้ยิ่งอบอุ่น ยิ้มละมุน อบอุ่นใน หลวงพ่อคือผู้ให้สุข สดใสใจเบิกบาน สรภัญม อวยพร เป็นคำกลอนอักษรสาร เหตุภัยอย่าได้แผ้วพานกาล เวลาพาสุขสม สาธุ สาธุ สา สักการะ ขอกราบก้ม มานาถพระนมรงค์ โพธิ์ทองร่มโพธิ์ไทร หลวงพ่อพระมหาเลิศศักดิ์ ผู้พร้อมพักจากแจ่มใส เกียรติคุณหนุนนำให้อยู่ ในพูนที่สุดเทอญ ขอลาท่านขอกราบลา โอกาสหน้ามาพบกัน วันนี้จิตผูกพันมา ร่วมงานแสนดีใจ มาร่วมงานแสนดีใจ กราบลาท่านประธานกรรมการทุกท่านไป พวกเราบ้านอยู่ไกล ขออภัยต้องรีบลา ขออภัยต้องรีบลา ขออ้างเอาความดีในวันนี้ มีศรัทธา ให้ท่านสุขอุราปรารถนาสมใจปองปรารถนาสมใจปอง อายุ วรรณะ สุขะ ขอพละ และเงินทอง ชื่อเสียง ให้คืนกองป่า พาพี่ความที่งามป่า พาพี่ความที่งาม
ที่โลกเป็นที่ขาโลกครับ แข่งสอนข้อมูลเลยที่ทาง ชนะเลิศระดับภาค เป็นไง
และชีสุขเกษมสันต์
ทำคำสอน
ชีทาง
คนละคนก็ได้เขามาเล่นข้างหลังคนหนึ่ง